Let's go. Do you really wanna party? Then everybody come on and throw your hands up high. Shake your body on the dance floor, transform. Hell yeah, that's right. Let the D J rock the spot and don't stop until we tell y'all to. This music's got y'all whole body working out in this groove. So the ladies in the place with style and grace. If you're ready, then here we go. Let's get it. Yeah. Uh, let's go.
โอ้พักเหนื่อย เล่นจนเหนื่อย คุยจนเหนื่อย ทำทุกอย่างมาเหนื่อยหมด แม้กระทั่ง English for Fun ยังเหนื่อยอ่ะ มีผู้ชายมาทำให้เหนื่อย วูดดี้ จะไม่พูดเลยเหนื่อยเหรอ
ไม่นั่งรอเพื่อนอยู่ครับ
จริงเหรอ
นั่งรอเพื่อนพอดีมากับเพื่อนรอเพื่อนอยู่ อ้าว
แล้วฉันอะ
นี่โอ้โห จำไม่ได้ นุกกี้เหรอเนี่ย
อะไร เออ
โอ้
เฮ้ย นี่ฉันเปิดไปตั้งนานแล้วนะ
ไม่ไอ้เราก็ดันใครมานั่งภาพอยู่ข้างเราไง
ทำไมอะสวยขึ้น
ไม่ไม่ตอนมากับตอนกลับทำไมไม่
ก็แค่ยังจริงๆก็แค่ถอดชุดหมีออกก็แบบกลับมาเป็นเจ้าหญิงแองเจลิน่าโจลี่เหมือนเดิม
อ๋อนี่คือนุกกี้จริงๆใช่ไหมครับตัวเป็นขอเช็คเช็คเช็คนิดนึง
ใช่นุกกี้นุกกี้ อย่าอย่าตบอย่าตบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ร้อยไหมไว้มันสะเทือน
อืมไหมละลาย
ไหมละลายด้วย
ที่เขาใช้คลอดลูกอ่ะ
เออ บ้า
ที่เขาใช้เย็บ
ตลอดเลย
อ่านะครับก็
เป็นช่วงสุดท้ายอ่ะ
แต่นุกกี้จริงๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
เออ
ตัวจริงเสียงจริงนี่ก็วูดดี้นี่หนังหน้าเหี่ยไปเยอะเลยอะจากตอนแรกที่มาตอนแรกมาล้อ หรอ ตอนเนี้ยไม่เหลือเลย
วันนี้เรามาทำอะไรครับมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกายได้เหงื่อ
เราจะได้ ได้เหงื่อสิครับ
มาก ได้เหนื่อยแล้วก็ได้วีดอะ
นะครับ เสียงไม่ไม่ไอเทปไอตรงที่ตรงที่กรีดแบบที่มันเสียงแหลมๆอ่ะจริงๆครับ
ของวูดดี้
ไม่ควรตัดออกนะครับเพราะว่า
คนเขารู้หมดเลยอะว่าเป็นวูดดี้อะวิ เงี้ย
น่ากลัว นะครับก็ช่วงนี้นะครับ
ทำงาน
เหนื่อยสนุกสนานครบครันนะครับแล้วก็เป็นการผจญภัยที่เรียกได้ว่าเนาะอยากจะให้มาลองกัน
อยากให้มาลองกัน
ที่นี่นะครับ Xzyte
Excite Sport Club
Sport Club Sport Club นะครับ
หาไม่ได้ยากเลยตรงซอยซอยตรงข้ามสนามไดกอล์ฟเนาะ
Yes
ง่ายมาก
สายสาม
สายสามนี่ตัวเอง
จ๋า
คุณผู้ชมทางบ้านเขารออยู่นะวรีฮา ซ่า
วันนี้เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมากเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับขอฝากแบบ ง่ายๆนะครับฝากน่ารักน่ารักนะครับสำหรับท่านสุภา ผู้หญิงคือเห็นนุกกี้แล้วนึกขึ้นได้ครับว่าคุณนุกกี้ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับคืออย่างนี้ครับผู้ชายเนี่ย ผู้หญิง อ่า ผู้หญิงดีๆเนี่ย เขาจะเก็บไว้แต่งงาน ส่วนผู้หญิงร่านๆ เก็บไว้เป็นทางผ่านของท่อปัสสาวะ นุกกี้ของเรานะครับก็คงเป็นได้แค่ทางผ่านของท่อปัสสาวะนะครับจนกว่าเธอจะปรับปรุงตัวเอตัวเอง ย้ำอีกครั้งนะครับผู้หญิงดีๆ มีไว้แต่งงานผู้หญิงรันๆเก็บไว้เป็นทางผ่านของท่อปัสสาวะนะจ๊ะ
ทางผ่านฉันก็ยอมเว้ย
เฮ้ย
ขอเป็นทางผ่านของ Big Ass นะ ทางผ่านโอ้ยเขาอาจจะดังเพลงเนี้ย
บิ๊กแอด
Big Ass
อ๋อบิ๊กแอดที่พี่คนที่เป็นนักร้องนำเขา
เขาเขาเขาออกไปแล้วอ่ะเขา
อ๋อ อ๋อที่เขาเปลี่ยนนะนะเปลี่ยนเปลี่ยน
เออที่เขาเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
โอ้ตอนนี้หล่อมาก
โอ้คนใหม่หล่อมากอ่ะ
อืม แล้วเพิ่งอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งจะมาพัทยา
จริงป่ะ ดิโอ้ใช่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 เออแต่ว่าคิวคิวแน่นไงไม่ได้ไปดู
อ๋ อ อยู่บ้านนอน
อยู่บ้านนอน
ฝากไว้ในอ้อมอกใจด้วยนะครับสำหรับ Xzyte Sport Club พัทยานะครับแล้วก็ Paintball ที่เราไปมาวันนี้นะครับน่ารักมาก
เพนบอล อย่าลืมนะ ฟุตซอลอะไรเขาก็มีสนงสนามแบดมินตันแบดมินตันไม่ใช่ว่าจะมาเพนบอลอย่างเดียว
แล้วก็มีมุมให้ดมแล็กด้วยนะครับ
ดม relax ก็แบบรอคิวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมานั่งกันสบายๆมุกนี้เล่นแล้วเล่นอีกเล่นกันฮาแตกฮาขี้แตกขี้แตกฮา
ชอบอ่ะแทนที่จะแบบแทนที่จะมา relax มานั่งดมแล็ก นั่งนึกภาพเหมือนลองนึกภาพสิ
นึกภาพตามไม่อยากจะคิดภาพเลยอย่าลืม
โอเค สามารถติดตามเรา
ได้ทั้งสองช่องทางเลย
ได้ ก็เพราะเราค่อนข้างที่จะนะฮะ
เป็นเซเลบอะ เซเลบมากอะจะบอกว่าเป็นเซเลบมากติดตาม
ช่องไหนบ้างครับ
ช่องที่หนึ่ง
YouTube นะครับพิมพ์คำว่า zaratree นะครับ Z A R A T R E E
ช่องที่สองอะ
ก็ Facebook นะครับไปที่แฟนเพจของเรานะครับ slash Facebook เอ่อ facebook dot com slash zaratree เหมือนกันครับ Z A R A T R E E นะครับคลิกไลค์
ติดตามเราอย่างเดียวไม่ได้นะต้องคอยลุ้นในช่วงของควิซของทุกๆอาทิตย์เลย
อย่าลืมตอบคำถามนะจ๊ะถามว่า
จ้า
ค่าใช้บริการค่าบริการนะครับต่อหัวเท่าไหร่จ๊ะสำหรับห้าท่าน
ค่าบริการที่นี่ เท่าไหร่ ห้าชั้นนะคะ
แรกนะครับใจดีหล่อสปอร์ตใจดีพัทยา
พัทยามากอ่ะยังไงวันนี้ เหนื่อยไหมกลับไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุดหมีกลับมาเป็นแอง
ก็วันนี้ก็กะจะ
เจลีน่าโจลี่อ่ะ
กะจะเดินแบบชิวๆสิวๆไปดูแหล่งออกกำลังกายอาจจะต้องไปตีแบดเพิ่มเติมนิดหน่อยอาจจะไปเล่นฟุตซอลคนเดียว
โอ้ โอ
อาจจะไป้
ฟิตฟิตฟิต
เล่นพูล ฟิตมากฟิตมาก
ฟิต
repair สองรอบแล้ว
โอ้ย น่าเกลียด
โอเค
จะสวัสดีคุณผู้ชมไหมคุณผู้ชมหาคุณที่เหนื่อยอะล้าแต่เพื่อคุณผู้ชมมันเนี่ย
ทีนี้ ขออนุญาตในการที่จะลาไปก่อนครับวันนี้นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ติดตามเราได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับช่วงนี้สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
Do it like that.